สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ไวรัสตับอักเสบบีนะท่านผู้ชมไวรัสตับอักเสบบีเราจะพึ่งสมุนไพรชนิดไหนเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ ไวรัสตับอักเสบบีก็จะมีอาการที่หลายๆคนมีอาการเป็นไข้เป็นหวัด ปวดเมื่อยตามตัวปวดเมื่อยตามร่างกายและที่สำคัญตัวเหลืองตาเหลืองท่านผู้ชมหรือบางคนเขาเรียกว่าโรคดีซ่าน หรือเขาเรียกว่าโรคตับ โรคตับแข็งในอนาคตนี้ก็จะเป็นจะกลายเป็นนะครับก็คือว่า มะเร็งตับท่านผู้ชม วันนี้นะครับสมุนไพรชนิดนี้ช่วยในการบำรุงตับเสียด้วยนะครับ และก็มีการขับพิษออกจากตับนะครับขับพิษที่เป็นของเสียออกจากตับไปนะครับ จะช่วยจะช่วยในการบำรุงตับของเรา ภายในหนึ่งสัปดาห์กินติดต่อกันนะท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรชนิดใดมาทำความรู้จักกันเลย วิธีการกินการใช้ก็คือเราจะใช้สมุนไพรที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือสมุนไพรลูกใต้ใบ ลูกใต้ใบนี้เราจะเอาสดหรือแห้งท่านผู้ชมก็คงจะมีคำถามอยู่ในใจในการบำบัดรักษานะครับเกี่ยวกับ อาการของตัวเหลืองตาเหลืองนะครับในอนาคตก็คือเป็นตับแข็งอ่าแล้วก็เป็นมะเร็งตับ นะครับเป็นหวัดเป็นไข้ตามที่อาการได้บ่งบอกนะครับเราก็จะใช้นะครับลูกไตใบของส่วนที่แห้งก็คือใช้ทั้งต้นนะครับ ประมาณสักนะครับท่านผู้ชมประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับในการต้ม เราจะทำอย่างไรก็คือเอาต้นสดๆนี่แหละไปตากแดดให้แห้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาประมาณหนึ่งกำมือนะครับมาทำการมัดแล้วก็ต้มไปในน้ำประมาณหนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตรนะครับ อันนี้ก็คือเราก็จะมาพูดกันว่าเอ๊ะกินอย่างไรท่านผู้ชมกินตอนเช้านะครับหนึ่งถ้วยชา ตอนเย็นหนึ่งถ้วยชานะครับกินอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งอาทิตย์หรือเขาเรียกว่าหนึ่งสัปดาห์นะท่านผู้ชม อาการตัวเหลืองตาเหลืองเป็นหวัดเป็นไข้นะครับไวรัสตับอักเสบบี และเป็นสมุนไพรในการบำรุงตับ อาการพวกนั้นของท่านก็จะหายไป ไม่มีอาการเป็นไข้เป็นหวัดปวดเมื่อยตามร่างกายตัวเหลืองตาเหลืองในหนึ่งสัปดาห์ อาการก็จะดีขึ้นเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับแข็ง และมะเร็งตับ ได้อย่างชะงัดนักแลเลยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรลูกใต้ใบในการบำบัดรักษาอาการที่เป็นหวัดเป็นไข้ และก็ปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกาย ตัวเหลืองตาเหลืองมะเร็งตับนะครับ ต่อไปเป็นมะเร็งตับ หรือเขาเรียกว่าโรคตับแข็งนะท่านผู้ชม สมุนไพรลูกใต้ใบก็จะช่วยในการบำบัดรักษาอาการไวรัส ตับอักเสบบีนะครับ และในการบำรุงตับด้วย แต่ท่านหาทราบหรือไม่ว่านะครับ สมุนไพรเถาวัลย์เปรียงตาคุณวาทินเนี่ย มีจัดจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป แต่ในตำรับนี้ก็จะมีสมุนไพรลูกใต้ใบนะครับ ในการขับสารพิษออกจากร่างกาย ได้อย่างชะงัดนักแล แก้ปวดหลังปวดเอว ปวดแข้งปวดขา ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ก็อาการไวรัสตับอักเสบบีก็จะหายไป ชะงัดนักแลสิบอกให้